สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 39 วันนี้เวลา 14:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวัน ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 39 สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีระเบียบวาระเพื่อพิจารณาต่างๆ อาทิ การแต่งตั้งกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการแทนผู้ที่ครบกำหนดตามวาระ การขออนุมัติประกาศนียบัตรหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น และสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ประจำปี 2564 บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย แผนยุทธศาสตร์ศูนย์บริการการพยาบาล พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 และแผนปฏิบัติการศูนย์บริการการพยาบาล ประจำปีงบประมาณ 2565
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระวโรกาสให้นักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้า ในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม วันนี้เวลา 14:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่กองอำนวยการนักกีฬาไทยและนักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้าในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ซึ่งจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 พฤษภาคม 2565 ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันรวม 819 คนใน 40 ชนิดกีฬา โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทและพระราชทานกำลังใจแก่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่
ขอแสดงความชื่นชมด้วยอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมเข้าแข่งขันกีฬาซีเกมส์ซึ่งนับเป็นเกียรติสูงสุด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหลายคงจะได้อุตสาหะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งในด้านร่างกายจิตใจและการวางกลยุทธ์ต่างๆในการแข่งขัน เมื่อได้ลงสนามแข่งขันแล้วจึงขอให้ทุกท่านได้แสดงความสามารถความเชี่ยวชาญและไหวพริบสติปัญญาตามที่ได้ฝึกฝนมาพร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าถึงความจริงใจและน้ำใจนักกีฬาซึ่งมีอยู่เต็มเปี่ยมเพราะไม่ว่าจะได้รับชัยชนะในการแข่งขันหรือไม่ก็ตามทุกท่านก็จะได้ภาคภูมิใจว่าได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่และได้ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยอย่างสมบูรณ์อีกทั้งจะได้รับการยอมรับยกย่องจากคู่แข่งและผู้ชมทั้งหลายซึ่งนับเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่ากัน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2565 วันนี้เวลา 8 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังท่าวาสุกรีในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2565 ในการนี้ผู้แทนพระองค์ปล่อยโค1คู่ในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริที่กรมปศุสัตว์จัดถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ โดยผู้ได้รับคัดเลือกให้นำโคไปเลี้ยงได้แก่นายประจักษ์รักษาศรีเกษตรกรจากตำบลชุมภูพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนให้มีโคไว้ใช้แรงงานเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและมีโอกาสขยายพันธุ์ในอนาคต พร้อมกันนี้ได้ปล่อยนกประหลอดหัวโขนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวน 21 ตัวและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิดที่กรมประมงจัดถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาเทพาปลาโพงและปลากระโห้จำนวน 490,000 ตัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประสูติเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2548 ปัจจุบันอยู่ระหว่างทรงศึกษาต่อณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโดยทรงสนพระทัยด้านการบินตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทรงสนพระทัยในด้านการศาสนาซึ่งทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยได้เสด็จไปทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด นอกจากนี้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านงานจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงมุ่งสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีต่อส่วนรวมและทรงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างแก่เยาวชน
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงได้รับการปลูกฝังเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีไทยมาโดยตลอดจึงทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการทำความดีและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งปรารถนาให้คนไทยรู้จักเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีด้วยหัวใจเพื่อส่วนรวม ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงปฏิบัติมาโดยตลอดแม้จะเสด็จไปทรงศึกษาณต่างประเทศตั้งแต่ทรงพระเยาว์ก็ตาม นอกจากนี้ยังสนพระทัยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาติไทยรวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีในด้านต่างๆอันเป็นเอกลักษณ์ควรค่าแก่การอนุรักษ์เป็นมรดกคู่แผ่นดินที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ลูกหลานชาวไทยจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับในด้านพระพุทธศาสนานั้นนอกจากจะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทั้งการโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงต่างๆแล้วยังทรงใฝ่เรียนรู้เกี่ยวกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทุกครั้งที่เสด็จกลับมาประทับณประเทศไทยจะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงสนทนาธรรมโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโรณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาพร้อมกับทรงเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะโบราณสถานโบราณวัตถุรวมทั้งประเพณีและวัฒนธรรมไทยไปพร้อมกัน รวมทั้งยังเสด็จไปทรงสักการะพระพุทธรูปสำคัญตามพระอารามต่างๆด้วย นับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการจรรโลงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คงอยู่และกว้างไกลดังพระราชปณิธานแห่งความดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกณตำหนักอรุณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 11/2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งมีระเบียบวาระอาทิรับทราบรายงานงบรายรับรายจ่ายเงินศาสนสมบัติกลางและฐานะการเงินศาสนสมบัติวัด รายงานการขออนุญาตตั้งวัดการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และพิจารณาจัดการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดต่างๆเห็นชอบการจัดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติวันสำคัญสากลของโลกประจำปี 2565 และการจัดงานวันอัฐมีบูชาการเข้าร่วมโครงการนำร่องเพื่อจัดทำแผนที่ศาสนสถานองค์การพันธมิตรหลากอารยธรรมแห่งสหประชาชาติและพิจารณาการจัดการศาสนสมบัติในเขตจังหวัดต่างๆเป็นต้น จากนั้นเวลา 16 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในฐานะนายกกรรมการมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารฝ่ายบรรพชิตมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 1/2565 ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2476 เพื่อเก็บดอกผลจากทรัพย์สินของมูลนิธิใช้ในการบำรุงและอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมและส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ถาวรเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกับทั้งบริหารจัดการทรัพย์สินซึ่งผู้มีจิตศรัทธาบริจาคถวายหรือตั้งเป็นทุนนิธิเอาไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธธรรมตามพระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการฝายทดน้ำบ้านรังเข้พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ที่โรงเรียนวัดทุ่งมะสังมิตรภาพที่ 9 อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางไปติดตามการดำเนินงานโครงการฝายทดน้ำบ้านรังเข้พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองกุ่มอำเภอบ่อพลอย 1 ใน 4 โครงการของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยตะเพินอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี 2533 ให้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.วางโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยตะเพินจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งและบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝนโดยมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำตะเพินขนาดความจุ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จเมื่อปี 2542 สำหรับโครงการฝายทดน้ำบ้านรังเข้พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินงานไปแล้วประมาณ53% โดยในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2567 ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารฝายทดน้ำและอาคารประกอบสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำความยาวประมาณ 13 กิโลเมตรและงานขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าเข้าสถานีสูบน้ำเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ประมาณ 3,500 ไร่รวมทั้งสามารถป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ด้วย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดเลยเพื่อรับฟังผลการดำเนินงานยกระดับกระบวนการผลิตครูฐานสมรรถนะของคณะครุศาสตร์เพื่อสร้างบัณฑิตครู 17 สมรรถนะที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตที่กระทรวงศึกษาธิการจะประกาศใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะในสถานศึกษาในปี 2566 ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ยังได้รับฟังกลยุทธ์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยได้แก่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะวิทยาการจัดการพร้อมทั้งรับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปีงบประมาณ 2565 ที่มุ่งสร้างนักศึกษาให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะการสื่อสารทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นและทักษะการสร้างนวัตกรรมซึ่งล้วนแต่เป็นทักษะชีวิตที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและการทำงานในทุกสาขาอาชีพในอนาคตของนักศึกษา และยังเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดการพัฒนากิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยและเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัยระดับประถมศึกษากับห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์และศิลปะของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 29 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ